ครับผมก็ สำหรับหลักฐาน ในการถอนเงินนะครับผมก็คือ สำหรับภาษาอังกฤษก็คือ payment proof นะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้า PayPal ให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเข้า PayPal ให้ดู เข้าสดๆเลยครับผมเข้าสู่ระบบปุ๊บ sign in ก็คือเข้าสู่ระบบปุ๊บ PayPal นะครับ นะครับตึ๊ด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 กำลังตรวจสอบข้อมูลนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วครับ เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ เงินที่ได้รับก็คือ 1,862 บาท 10 สตางค์นะครับ เราลองมาดูกันครับว่า มันจริงหรือเปล่านะครับผม 50 ยูโรตอนนี้นะครับผม 50 ยูโรนะครับ 50 ยูโร 50 นะครับ ประมาณ 1,890 บาทนะครับผม 1,890 บาทก็ไม่ต่างกันมากนะครับผม เพราะว่าอาจจะ มีความขึ้นลงตามตอนที่เขาส่งมาให้นะครับ โอเค ขอยืนยันนะครับผม ขอยืนยันว่า จ่ายจริง 100% นะครับผม ช่วงนี้จ่ายจริง 100% ให้ทุกท่านนะครับ รีบ รีบในการ ทำยอดเงินนะครับผม แล้วก็รีบสั่งถอนนะครับสำหรับคนที่เป็นลูกทีมของ ช่องอัพไลน์เต้นะครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ถ้าเว็บหยุดจ่ายเนี่ย ก็มีค่า เสียเวลาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ผมจะคำนวณจากยอดคลิกของคุณ ถ้าคุณคลิกได้เยอะคุณก็จะได้เยอะไปด้วยนะครับผม ผมจะมีการคืนกำไรให้กับลูกทีมนะครับผม ครับ สุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกท่านฝากกดติดตามช่อง ผมจะตรวจสอบด้วยนะครับผม ใครติดตามเนี่ย ผมจะจ่ายให้เป็นค่าเสียเวลานะครับ สมมติว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ย เว็บเขาหยุดจ่ายนะครับผม โอเค ติดตามปุ๊บ แล้วก็ กดรูปกระดิ่งตัวนี้นะครับผม กดรูปกระดิ่ง กดปุ๊บ โอเค แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็บันทึกนะครับสำหรับมือถือเนี่ย คลิกครั้งเดียวก็บันทึกแล้วครับผม โอเค ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ